เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานฝ้านะครับวันนี้แล้วก็จะมีแผงด้านหน้าด้วยตรงเฉลียงหน้าบ้านของเราเฟส8จะมีแผงเพิ่มขึ้นมา เมื่อก่อนจะเป็นระแนงนะครับเป็นเหล็กระแนงแต่ตอนนี้เราเป็นแผง เป็นแผงที่เรา เทเอ็นแล้วก็ ก่ออิฐมอนขึ้นไป เพื่ออะไรเพื่อที่จะฝากบัวเนี่ย บัวตกแต่งผนังเราใช้ขนาดกี่นิ้วครับใครจำได้บ้างใครจำได้บ้าง บัวตกแต่งผนังรอบนอกของเราเราใช้ขนาด3นิ้ว สวยงามลงตัว และติดห่างจากนะติดห่างจากขอบ หน้าต่างขอบช่องแสงต่างๆ5เซน ติดห่างจากขอบหน้าต่างขอบช่องแสงต่างๆ5เซน นะครับแล้วก็จะเลยถ้าเราติดแค่ด้านบนด้านล่างเราก็จะติดเลยมาเท่ากับขนาดของบัว ถ้าบัวขนาด3นิ้วเราก็จะติดเลยขอบ มาฝั่งละ3นิ้วเช่นกัน เราจะไม่ได้ติดเสมอ ขอบช่องแสงหรือว่าขอบหน้าต่างเนี่ยนะให้มันเลยมาหน่อยนึง โอเคไหมครับให้มันเลยมาหน่อยนึงมันจะสวยงามลงตัวมากๆสวัสดีน้องนัทครับผมนี่ทีมงานน้องนัทของเราสุดยอดมากๆพรุ่งนี้มีใช้บริการนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูงานฝ้าจากพื้นจนถึงฝ้าสูงเท่าไรสวยงาม แล้วก็มีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับงานฝ้าบ้าง และดูแผงด้านหน้าแผงด้านหน้าเฉลียงหน้าบ้านที่เพิ่มเข้ามา เฟสที่ผ่านๆมาไม่มีแผงตรงนี้นะเฟสนี้มีแผงด้านหน้า เพื่อฝากบัวตกแต่ง เดี๋ยวให้ดูเฟสห้า เดี๋ยวให้ดูเฟสห้า ฟุ๊บ นี่เฟสห้านะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม นี่ตรงเฉลียงหน้าบ้านเห็นไหมครับ ตรงเฉลียงหน้าบ้านด้านบนจะเป็นเหล็กระแนง เนี่ยจะเป็นเหล็กระแนงนะอันนี้คือแบบเดิมที่เราทำนะครับ เป็นเหล็กระแนงนะ แต่เรามาดู เฟส8ล่าสุดมาอัปเดตกันสักหน่อย หน้าตาจะประมาณไหน พอดีเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบดีไซน์การตกแต่งและก็แปลนพื้น ฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆ พรุ่งนี้จัดให้ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณวรางคณา นี่งานฝ้าเรา ฝ้ารอบนอกเริ่มมาแล้ว โครงซีไลน์มาแล้ว นี่ครับเห็นไหมนี่ตรงนี้ไง ฉาบเนียนๆเลยฉาบเนียนๆเลยดูนี้จะเห็นชัด ถ้าดูตัวฉาบเสร็จแล้วอาจจะมองไม่ออก ดูหลังนี้จะเห็นชัดหลังที่หนึ่ง นี่ครับนี่แผงด้านหน้าตรงนี้ แผงด้านหน้าตรงนี้ ก่อนหน้านี้หลังจากที่งานฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็น เหล็กระแนง ตกแต่งตรงเฉลียงหน้าบ้าน แต่เฟสใหม่เรานี่เป็นแผงอย่างนี้นะครับเป็นแผงอย่างนี้เพื่อที่จะวิ่ง เพื่ออะไรเพื่อที่จะวิ่งบัวตกแต่ง มันจะวิ่งด้านข้างเสาสองฝั่งนะซ้ายขวาเสาโชว์สองฝั่งซ้ายขวาจะมีบัววิ่งวูบ อ้อมเป็นตัวยูกับหัวนะ เนี่ยอ้อมเป็นตัวยูกับหัวขึ้นไป แล้วก็ไปฝากไว้กับแผงด้านบนที่เราทำขึ้นมาใหม่ตัวนั้น แล้วด้านในหรือว่าด้านหน้า ของประตูกระจกก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับโอ้โห จัดเต็มให้เลยเท่ากับจะมีบัวซ้อนบัว จะเป็นบัวซ้อนบัวซึ่งสวยงามมากๆบอกว่าเลยสวยงามมากๆเนี่ย ทีมงานช่างฝ้าเรามานะครับ มายิงสีลงสีลายแล้ว เราจะทาสีรองพื้นก่อนนะทาสีรองพื้นในจุด ที่ว่างานฝ้าเขาจะขึ้นก่อน นะปกติเราก็สามารถทาได้ทั้งหลังก็แหละสีรองพื้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอทีมงานช่างสีด้วย <laughs> อันนี้ช่างสีฉุกเฉินให้ทาเฉพาะจุดที่งานฝ้าเขาจะ ทำงานก่อน โอเคนะครับแผงนี้ เดี๋ยวบัวตกแต่งรอบนอกถือว่าบัวขนาด3นิ้วนะ บัวขนาด3นิ้ว นะ ฟึบจะวิ่งตามเสาขึ้นมาตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวยูกับหัววูบแล้วก็ลงมาเสาด้านขวามือ แล้วด้านในประตูด้านหน้านะครับ ตรงประตูกระจกก็จะมีบัวซ้อนอีกชั้นหนึ่ง นี่ไง เป็นรายละเอียดแบบใหม่เล็กๆน้อยๆซึ่งใส่เข้าไปให้บ้านมีความสวยงามแตกต่างจากเฟสก่อนๆที่ผ่านมานะครับให้บ้านมีความสวยงามหน้าตาแตกต่างจากเฟสที่มันผ่านมาแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์สุชาสวัสดีครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะเปลี่ยนสีด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง แต่ยังคงยังไงล่ะ คงกลิ่นอายของคำว่า enjoy home อยู่ คงกลิ่นอายของคำว่า enjoy home อยู่ เฉพาะหลังคาแผ่นเรียบเนี่ยทีมงานเราเห็นนี่ก็ชอบมากๆแล้ว เนี่ย หลังคาแผ่นเรียบทำให้บ้านดูแบบพรีเมียมขึ้นมาดูแบบสวยเรียบสบายตา ทีมงานไปเห็นแบบชอบมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงาน Super VP เขาทุกท่านจะได้สัมผัสกับหน้างานจริงนะครับ พรุ่งนี้เรามี Super VP คอร์สรุ่นที่ 26 แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงาน Super VP คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดจะได้สัมผัสกับหน้างานจริง บอกทุกข้อมูลทุกความลับ เจอกันแน่นอนจัดหนักจัดเต็มให้รับรองว้าวเกินคุ้มเกินคาดแน่นอน นะครับพรุ่งนี้ ท่านใดที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ งานฝ้า ฟุบนี่งานฝ้า จากพื้นจนถึงฝ้านะครับจากพื้นหลังจากปูกระเบื้องแล้วจนถึงฝ้า เฉลี่ย2เมตร90 2เมตร90สเต็ปหลุมกี่เซนครับสเต็ปหลุม12เซน โดยเฉลี่ยนะสเต็ปหลุม12เซน จากผนังออกมา40เซน ประมาณนั้น35 40 30ก็ได้แล้วแต่แบบก็ไม่ได้หนีกันมาก จากผนังมาถึงสเต็ปหลุมนะครับแต่สเต็ปหลุมเราลึกประมาณ12เซน หัวใจสำคัญคือเราทำฝ้าหลุมเพียงแค่ห้องรับแขกเท่านั้น ห้องรับแขกอย่างเดียวเท่านั้น ห้องนอนเราจะไม่ทำฝ้าหลุมตามความเชื่อ ฝ้าหลุมไม่สมควรที่จะอยู่ในห้องนอน ฝากท่านเจ้าของโครงการด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เนตรคุณน้ำอ้อยสวัสดีครับพี่อดุลสวัสดีครับผม ฝากท่านเจ้าของโครงการด้วยนะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่เราสมควรจะให้ความสำคัญ เพราะวันนี้เราทำธุรกิจเราสร้างบ้านขายเราไม่ใช่สร้างอยู่เองมันมีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ความเชื่อเข้มงวดแตกต่างกันไปบางคนนิดนึงหน่อยนึงก็คือไม่ได้เลยอันนี้เราก็ทำแบบรวมๆภาพรวมๆกลางๆไป นะครับ ฝ้าหลุมเขาจะตามความเชื่อคือไม่เหมาะที่จะอยู่ในห้องนอนแล้วก็เลยใส่เพียงแค่ห้องรับแขกเท่านั้น แล้วก็ทำให้งานง่ายด้วย นะอันนี้ห้องนอนด้านหน้านะครับห้องนอนที่หนึ่ง งานฉาบต่อเนื่องเลยช่างถือว่าทำเร็ววันนี้เขาเพิ่งมาขึ้นเองนะครับวันนี้ ถือว่าทำเร็วความสะอาดสะอ้านก็ถือว่า มีตกหล่นบ้างแต่ไม่ถึงกับเลอะเทอะมากเพราะงานฝ้ามันจะต้องมีการฉาบการขัด นะครับปูนฉาบเนี่ยมันจะ ร่วงหล่นเนี่ยปกติจะเลอะเทอะเลยอันนี้โดยหน้างานก็ถือว่าไม่เลอะเทอะจนเกินไป นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เกลี้ยงเท่าไหร่ <laughs> ถือว่าโอเคยืดหยุ่นกันได้ เนี่ยนี่ห้องครัว เทซิงค์แล้วนะครับซิงค์เราหน้าตาประมาณนี้เท ชิดผนังด้าน ขวามือสุดเลยแล้วก็วิ่งไป ก่อนที่จะออกประตูด้านหลังก็เหลืออีกประมาณ1.50 เมตรนะครับไม่ไปชิดประตูด้านหลังเยอะเกินไปเพราะอย่างที่บอกเฟสนี้ได้ห้องครัวที่ใหญ่มากๆ3.50 เมตรคูณ4.50 เมตรโอ้โห เหลือเฟือ เนี่ยครับงานฝ้าสรุปแล้วจากพื้นนะครับจากพื้นหลังจากปูกระเบื้องแล้วจนถึง ฝ้า2.90 เมตร ถึง2.95 เมตรโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ2.90 เมตรถึง2.95 เมตร สวยงามโปร่งโล่งสบายลูกค้าเห็นแล้วตัดสินใจง่ายโอ้โหบ้านไม่อึดอัดบ้านดูดีดูมีมิติลงตัวนะครับความสูงความต่ำ สวยงามเหมาะสมกับการใช้งานอยู่แล้วไม่อึดอัด เนี่ย แบ่งปันข้อมูลกันนะสวัสดีครับคุณยุวดี เดี๋ยวมาดูแผงด้านหน้าอีกหน่อยนึง นี่ครับฝ้าหลุมเราทำสเต็ปเฉพาะห้องรับแขกเท่านั้น เนี่ยสเต็ป เหลือขัดนะครับเขายังไม่ได้ขัดนะต้องขัดอีก นี่ครับแผงที่ว่า ไอตัวแผงด้านหน้าเมื่อก่อนเป็นเหล็กระแนงใช่ไหม แผงตัวนี้เมื่อก่อนเป็นเหล็กระแนง มองมาจากด้านนอกดูเหมือนสูงนะแต่พอมามองในบ้านแล้ว กำลังดี พอมองมาจากในบ้านดูเหมือนเฮ้ยมันดูลอยๆเกินไปไหมแต่พอมามองในบ้านแล้วเอ้ยโอเคมองกำลังดีถ้าต่ำมากกว่านี้จะดูแน่นทันทีเลย ไอ้แผงตัวนี้เพราะเมื่อก่อนเราทำเป็นช่องนะครับช่องระแนงเหล็ก เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว นะฮะตรงนี้ มันก็จะดูโล่งดูโปร่งแต่พอเรามาฝากแผงทึบลักษณะนี้เพื่อที่จะวิ่งบัวด้านนอก ก็อย่าให้มันต่ำจนเกินไปถ้ามันต่ำจนเกินไปเวลาเราอยู่ในบ้านเราจะรู้สึกแน่นทันที แต่ด้านข้างตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ยังคงใส่ระแนงเหล็กดำเหมือนเดิม มันจะได้ไม่ดูเป็นกรอบไม่ดูครอบไม่ดูทึบจนเกินไป โอเคนะ สวยงามอีกแบบ ทีมงานช่างเราขอบคุณมากๆทีมงานช่างเราว่าช่างพอดีอยากที่จะใส่ตัวนี้เพิ่มช่างก็จัดให้เลย <laughs> นะครับ ดูรูป 3D บ่อยๆดูโครงการอื่นๆที่สวยๆบ่อยๆนะครับ พอเรามาเจอหน้างานของเราเองมีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงเราจะได้แก้ไขปรับปรุงได้อย่างทันท่วงทีเพิ่มเติมก็ได้อย่างทันท่วงทีสวัสดีครับพี่โจน สบายดีนะครับเป็นไงบ้างครับผม เนี่ย งานฝ้า น่าจะอีก2 วันน่าจะจบ ทีมงานช่างฝ้าเนี่ยเป็นทีมงานที่เขาทำงานเร็วรวดเร็วมากๆแต่ละหลังเนี่ยก็คือ2 วัน โดยเฉลี่ยนะประมาณนี้2 วัน แล้วก็ไปงานอื่นแล้ว เป็นงานที่รวดเร็วมากๆแต่ใช้พลังเยอะนะใช้พลังต้องเป็นทีมงานที่มีความชำนาญในด้านนั้นๆ ของเรางานฝ้าก็อีกทีมหนึ่งนะครับ กระจกอลูมิเนียมก็อีกทีมหนึ่งปูกระเบื้องก็อีกทีมหนึ่งแบ่งสรรปันส่วนกันไป นะครับแบ่งสรรปันส่วนกันไป เนี่ยหลังนี้รอโครงหลังคา เสาเนี่ยเกิน2 อาทิตย์แล้ว ที่พันๆอย่างเงี้ย หน้างานส่วนไหนที่สามารถบริหารจัดการได้ทำได้ก็ทำไปก่อนทีมงานเราก็มาก่อกันนี้ นะ ก่ออิฐมอน ก่ออิฐแดงนะ อิฐแดงก็มาส่งเพิ่ม โครงหลังคาแล้วก็ค่อยทยอยใส่ อย่างที่บอกครับบริหารจัดการเกี่ยวกับเงินทุนที่เรามีอยู่ แค่นี้ทีมงานแล้วก็มีงานที่จะ รันตลอดแล้วมีงานทำตลอดแล้ว บริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลัง เดี๋ยวมาดูบริเวณหลังบ้านของหลังที่3หลังที่4เหลือเกินกว่า2เมตรเหลือเฟือนะฮะ หลังบ้านหลังที่3หลังที่4นี่คือกำแพงกันดิน กำแพงกันดิน ต้องมีวิศวกรเซ็นขออนุญาตถูกต้องนะครับนี่ กำแพงกันดิน ถมดินอีก 2,000 ตารางเมตรขึ้นไปต้องขออนุญาตนะ ถมดิน เทคนิคของการถมดินไง ใครรู้บ้างครับเป็นไงบ้างเทคนิคของการถมดินง่ายๆเทคนิคของการถมดินใช้นะครับใช้บริการ นะครับ ทีมงานในพื้นที่ ใช้บริการ เจ้าถิ่นในพื้นที่ถ้าว่ากันง่ายๆเราทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องนี้นะครับแต่ว่าบางครั้งเราลืมไงเราลืมในแต่ละพื้นที่เขาจะมีคนที่ดูแลแต่ละเส้นทางนะแต่ละเส้นทางโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ในพื้นที่การเมืองท้องถิ่นพวกท่านต่างๆเนี่ยเราก็ใช้บริการตรงนั้นคุยเจรจาต่อรองกันไปใช้บริการราคาก็โอเคครับยุติธรรมหลายๆที่เขาก็ให้เครดิตด้วยนะให้เครดิตค่อยทยอยจ่ายไปแต่คีย์สำคัญคืองานราบรื่น ใช้บริการ นะครับ พนักท่านในพื้นที่ถ้าว่ากันได้ง่ายนะครับยืดหยุ่นกันได้ ถังแซก ถึงแม้ว่าห้องน้ำเราจะติดกันเราก็ใช้ถังแซกแยกส่วนแยกห้องน้ำ ไม่ได้คิดจะประหยัดอะไรตรงนี้นะครับให้ระบบสุขาภิบาลออกมาดีที่สุด ระบบการระบายน้ำต่างๆดีที่สุด เราใช้ถังแซกขนาด 1,000 ลิตร นะห้องน้ำเราติดกันนะห้องน้ำ บางที่ถ้าห้องน้ำติดกันนี้เขาใส่ถังเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับใส่ถังเดียวก็เอาอยู่ ใส่ถังเดียวก็ต้องมาดูขนาดนะครับแต่โดย ส่วนใหญ่แล้วคือถังเดียวก็เอาอยู่แต่ของเราจะใส่แยกส่วนเลย เนื่องจากเกี่ยวข้องกับ รูปแปลน บ้านเราด้วยและขนาดที่ดินของเราด้วย <laughs> นะ เราก็เลยจะมาใส่ มุมนี้ถังหนึ่งแล้วก็มุมนี้ถังหนึ่งแยกส่วนกัน เนี่ยมาแล้วครับพรุ่งนี้ทีมงานรถแมคโครมาน้องนัทจัดให้ นะครับ ขุด หลุมนะครับเพื่อที่จะหาตำแหน่งวางถังแซกต่างๆแล้วก็ขุดหลุมงานรั้วรอบบ้านด้วย ทีมงานเราจะทำรั้วรอบบ้านเพื่อให้หลังที่หนึ่งหลังที่สอง ให้หลังที่หนึ่งหลังที่สองเสร็จ สวยๆนะครับสวยๆแล้วก็ ขึ้นไปสักวันสองวัน ยิงโฆษณาสัก 4-5 วัน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น โดยภาพรวม Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง นะครับเฟสนี้มีทั้งหมด14หลังรอบแรก7หลังนะครับรอบหลังอีก7หลัง จัดไป ตามกฎหมายเขาบอกว่าเป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือว่าขนาดจิ๋ว นะฮะ ทีมงานเราที่มาเรียนสัมมนาสดเราก็จะเรียนที่ห้องนี้ เรียนที่สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ เรียนที่สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการติดกับเฟส8เลย แล้วก็จะมาเรียนรู้หน้างานจริงที่เฟส8เลย นะครับมาเรียนรู้ที่หน้างานจริงที่เฟส8เลย บ้านที่เราเห็นอยู่นะครับเนื้อที่โดยเฉลี่ยตีไป56ตารางวา มันมีหลายขนาด53 56 67นะครับเราก็เลยถัวเฉลี่ยประมาณ55 56ตารางวา ราคา 2.39 ล้านบาท นะฮะ 2.39 ล้านบาทเริ่มต้นที่50ตารางวานะราคานี้ 2.39 ล้านบาท สี่หลังที่เราขึ้นโครงสร้างนี่คือมีลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับ สี่หลังที่เราขึ้นโครงสร้างนี่คือมีลูกค้าทั้งหมดแล้ว ลูกค้าถือว่าให้การตอบรับดีมากๆเพราะว่าเราเดินทางมาถึงเฟส8แล้ว เรามีฐานลูกค้าเดิม แล้วเราก็ วางแผนนะครับแต่งตัวช่วยลูกค้าด้วยตรงนี้ ก็เลยจะมีลูกค้าที่อยู่ใน ฐานของเราพอสมควร สวัสดีครับท่านเจ้าของโครงการเป็นยังไงกันบ้างครับพาชมหน้างาน Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา นะวันนี้เราก็มีทีมงานที่น่ารักแวะมาหานะครับเป็นลูกศิษย์สัมมนาสดไปเจอที่แปลงงามนะครับเจอที่แปลงงามมาก็เลยปรึกษาวางแผนว่าจะเอายังไง นะครับ ฝ่ายอีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ ฝ่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะต้องโฟกัสที่หลังแรก โฟกัสในสิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อน โอเคไหมโฟกัสในสิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อน ให้ได้ลงมือทำให้ได้เรียนรู้ให้ได้บริหารจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราจะเจอเรื่องราวเจอบททดสอบ <laughs> นะครับแน่นอนมากน้อยแตกต่างกันไป เราก็จะแข็งแกร่งมีข้อมูลมีความรู้มากขึ้น ให้ได้โอนให้ได้หมุนเวียนกระแสเงินสดก่อน โฟกัสที่หลังแรก จากสิ่งใกล้ตัวเราก่อน นะครับเราอาจจะไปเจอที่แปลงงามเยอะแยะมากมายโอ้โห10ล็อก20ล็อก50ล็อกสวยงามมากๆทำไมเราถึงเจอครับก็เพราะว่าเราลงมือทำไงเราออกดูที่ดินไงเราสำรวจตลาดเราเจอใครแล้วก็บอกเขาเราเจอใครแล้วก็สอบถามหาข้อมูลยังไงมันก็ต้องเจอ แต่ความพลาดของมือใหม่คือ เวลาเราเจอเราจะหัวใจพองโต เราจะหัวใจพองโตเราคิดว่าโอกาสของฉันมาถึงแล้วอะไรประมาณนี้ เป็นสิ่งที่ดีครับเรามีความหวังเราอยากที่จะลงมือทำอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าให้เกินตัวไงที่ผมบอกอย่าให้เกินตัว อย่าให้ผิดแผนของเรา อย่าไปเอาเงินในอนาคตมาแล้วที่สำคัญที่บอกมาโดยตลอดคืออย่าไปสร้างหนี้นอกระบบเป็นอันขาด สำคัญสุดๆเลยเรื่องนี้ไม่งั้นการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกของคุณจะผิดแผน แล้วพอผิดแผนเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะโทษสังคมสิ่งแวดล้อมนายกนายขอนายคอนายงอเยอะแยะมากมาย คุณลืมไปว่าเราเดินทางผิดสเต็ปผิดขั้นตอน มีอยู่คนเดียวที่คุณลืมโทษคือตัวเอง <laughs> มันจะเป็นภาพอย่างนี้ครับ นะครับเราเจอที่สวยๆที่งามได้ดีแต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจวางเงินมัดจำเจอแปลงโอ้โหเป็นล็อกๆเขา หั่นไว้สวยเลยเฮ้ยไม่ต้องจัดสรรเว้ยถึงแม้ว่าจะเกิน10แปลงเขาหั่นไว้แล้วเหมาะสมเลยสวยงามมากๆน้ำไฟพร้อม และแล้วเราก็เลยต้องดิ้นรนหาเงินไปวางมัดจำ กะว่า เสร็จฉันแหละโอกาสเป็นของฉันแล้วอะไรต่างๆนานาแต่เราลืมไปแล้วครับว่า เงินทุนที่จะสร้างหลังแรกมันมาจากไหนวะ ระยะเวลาที่เราได้มันเพียงพอหรือเปล่า เราหาช่างหาผู้รับเหมาหรือยัง สัญญาเราได้อ่านดีหรือเปล่าโอ้โหหลายอย่างเลยเราเพียงแค่อยากที่จะเริ่มอย่างเดียว ห้ามลืมเรื่องนี้นะถ้าใครเจอที่แปลงสวยๆล็อกงามๆเขาแบ่งจัดสรรไว้หรือว่าเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ ปรึกษาทีมงานที่น่ารักของเราก่อน โทรมาปรึกษาผมสอบถามทีมงาน สอบถามผู้มีประสบการณ์สอบถามเพื่อนๆที่น่ารักของเราถ้าใครมีกลุ่มก็สอบถามในกลุ่มกันได้สอบถามเฮียสอบถามเจ๊สอบถามพี่น้องก่อน อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเองแล้วคิดว่าฉันจะรวยแล้วฉันจะ บูมคนเดียวแล้วอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่ภาพอย่างนั้น เพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีข้อมูลยังมีความรู้เยอะแยะมากมาย เรายังไม่เคยบริหารโปรเจกต์กระบวนการการตัดสินใจกระบวนการการลงมือทำต่างๆมันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเข้าใจ เห็นไหมการวิเคราะห์การตัดสินใจมันจะแตกต่างจากคนที่เขาเคยมีประสบการณ์แล้วจากคนที่เขาเคยเห็นภาพแล้วเห็นเรื่องราวมาแล้ว นะครับทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้ตามรูปแบบของเราไม่เป็นไรนั่นแสดงว่าจะมีแปลงที่ดีกว่านั่นแสดงว่าจะมีเจ้าของที่ที่ดีกว่าจะมีผู้ร่วมลงทุนที่โอเคกว่า จะมีอะไรที่มันดีกว่านี้แค่นั้นเอง ไม่งั้นคุณจะต้องโดนเขาดึงซ้ายดึงขวาโอ้โหหลอกหน้าหลอกหลังไปอย่างนี้ไปตลอด ไม่เอา นะครับเป็นห่วงจริงๆหลายๆคนไปเจอที่แปลงแรกโอ้โหเล่นเกมใหญ่เลย วางเงินมัดจำหลายแสนบางท่านเป็นหลักล้านพอถึงเวลาเอาเงินจากไหนสร้างไม่รู้แต่ว่าเงื่อนไขได้ราคาได้ที่มันสวย เปิดตัวไปแล้วลูกค้าติดต่อสอบถามมาเอ้า แล้วที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นยังไงที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกคือเอาเงินมาสร้างบ้านถูกไหมครับไม่ใช่เอาเงินไปจ่ายค่าที่ เห็นไหม เราตัดสินจากอารมณ์ไง เราอยากที่จะได้มัน เราจะไปเจอเจ้าของที่ที่เขาบอกเฮ้ยรีบเอาเลยคนอื่นจะมาเอาก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมาวางเงินมัดจำนั่นเนี่ยเราก็รีบคว้าเลย นะครับเดินทางในรูปแบบของตัวเองดีที่สุดฝากไว้ด้วยเพราะทีมงานเราตอนนี้ ออกดูที่ดินสำรวจตลาดเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินหาที่โอ้โหแบบ เต็มเหนียวกันเลยอะ แบบเข้มข้นกันเลยพอเราทำมากขึ้นเจรจามากขึ้น สื่อสารมากขึ้นเราก็ได้ข้อมูลมามากขึ้น จำนวนแปลงต่างๆที่มันเข้าคิวมาที่มันแบบโอเคมันน่าจะได้แปลงนี้มันโอเคเข้าเงื่อนไขต่างๆมันก็มากขึ้นไง ใช่ไหมพอมันมากขึ้นปุ๊บเราบางครั้งเราก็จะหลงไงเราก็จะหลงแล้วก็รีบลงทุนเกินตัวจนเกินไป นะทีมงานเราเปิด เขาเรียกเปิดตัวตามขั้นตอนมี 3D มีเพจมีคอนเทนต์ โพสต์ ลงไปในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ต่างๆในกลุ่มซื้อขายในเพจส่วนตัวต่างๆมีลูกค้าติดต่อสอบถามมา เกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เราคิดคือฉันจะหาเงินจากไหนไปซื้อที่เพื่อจะสร้างบ้านเร็วๆที่สุดเว้ย สิ่งที่เราคิด แต่บางครั้งเราลืมเช็คศักยภาพของลูกค้า ลูกค้าจริงๆกี่คนก็ไม่รู้ แล้วที่ที่ว่าเนี่ย มันพัฒนาต่อได้หรือเปล่าบางคนลืมเรื่องนี้ไปเลยนะ มีรายละเอียดเยอะค่อยๆคิดทบทวนขั้นตอน จากที่เราได้เรียนรู้จากที่เราได้แบ่งปันกันไปค่อยๆคิดทบทวนขั้นตอน นะครับอย่ารีบร้อนถ้าแปลงไหนมันเป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่ดี ที่มันไม่ได้มีแปลงเดียวหรอกแล้ว ฝากไว้เลยนะ ลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการเฉพาะที่แปลงนั้นๆเท่านั้น ไม่ใช่บอกว่าถ้าแปลงนี้ไม่ได้หนูก็จะไม่ซื้อโครงการของพี่แล้วไม่ใช่นะ ส่วนใหญ่ที่เจอคือ พี่ ถ้าแปลงนี้ยังไม่ได้เงื่อนไขยังไม่ได้ราคายังไม่โดนหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้ ถ้าเฟสอื่นขึ้นตรงไหนบอกหน่อยนะ บอกผมหน่อยนะครับบอกหนูหน่อยนะคะ เขาไม่ได้เจาะจงว่าจะเอาล็อกนี้เท่านั้นนะครับ แบรนด์ถึงสำคัญไงแบรนด์ถึงสำคัญตัวตนถึงสำคัญการที่เราสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าถึงสำคัญ ลูกค้าที่ไปซื้อเฟส7เลยเฟส6ไปแล้วเข้าซอยไปประมาณ50 เมตร ก็เกิดจากลูกค้าที่พลาดเฟส5เฟส6นะครับ มาแล้วล่ะ ฉุกเฉินบ้างเปลี่ยนใจบ้างหรือว่าเจอ ปัญหาต่างๆในแต่ละส่วนของเขาบ้างแล้วแต่พอไปถึงเฟส7เขาพร้อมเขาสะดวกเขาก็ไปดูเฮ้ยโอเคทำเลมันก็ได้เนี่ย สะดวกปลอดภัยสาธารณูปโภคก็สะดวกไม่ได้มีอะไรพี่หนูเอาหลังที่2พี่หนูเอาหลังที่5เป็นภาพนี้นะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บเขาจะ เอาเฉพาะแปลงนี้เท่านั้นถ้าแปลงนี้เราพลาดไปลูกค้าจะหายไปหมดเลยไม่ใช่ ดังนั้นมือใหม่ถึงว่าแปลงนี้พอถึงที่สุดแล้วอาจจะยังไม่ลงตัวยังไม่ลงล็อกแต่เรามีโอกาสได้ทำการตลาดไปแล้วนะครับ เรามีโอกาสได้ทำการตลาดไปแล้วลูกค้าติดต่อสอบถามมาแล้ว สุดๆแล้วมันไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรไม่ต้องคิดเยอะ สิ่งที่สุดยอดที่เราได้มาคือเราได้สำรวจตลาดแล้วเราได้เทสตลาดเทสกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้ว ลูกค้าได้ส่งเอกสารส่งสัญญาณมาให้เราเห็นแล้ว ว่า ฉันสนใจนะ ฉันสนใจบ้านหน้าตาเหมือนอย่างคุณนะ โปรโมชั่นประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะ ฉันสนใจนะแต่อาจจะไม่ใช่แปลงนี้ก็ได้แต่มันคือละแวกนี้ กาดอกจันไว้นะครับ แต่มันคือละแวกนี้ ขอให้อยู่ในโซนเขตเทศบาล ฝั่งหลังตลาดอะไรประมาณนี้ ฝั่งโรงเรียนถัดไปจากโรงเรียนรัศมีไม่เกิน1 กิโลเมตร ฉันสนใจตรงนี้ ไม่มีใครหรอกครับพี่ถ้าหนูไม่ได้แปลงที่หนึ่งแปลงนี้หนูจะไม่ซื้อบ้านของพี่อีกเลย ไม่มีใคร เจาะจงขนาดนั้นหรอก นะครับเพราะทุกๆคนเขาก็รู้เหมือนกัน ถ้าหลังนี้มันไม่ใช่ของเขามันก็ไม่ใช่ของเขาเหมือนกัน <laughs> ลูกค้าเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ คุณอาทิชาพี่เก่งสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณวีนะครับสบายดีนะครับหลังคาสวยไหมหลังคาสวยไหม หลังคาเราใช้แผ่นเรียบของ ตาเพชรนะครับนี่ตาเพชร นี่ ตาเพชร สวยงามทำให้บ้านแบบดูหรูหรานี่ดูพรีเมียมขึ้นเดี๋ยวเรามาตัดสีรับรองจะสวยแน่ๆ เราเปลี่ยนงานรั้วด้วยนะครับเราเปลี่ยนงานรั้วด้วยนะจะเอาแบบไหนเดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไป เราเปลี่ยนงานรั้วด้วยนะแบบเดิมเนี่ยใช้หากินมาเยอะแล้ว เดี๋ยวดูฝั่งนี้ แบบเดิมเนี่ยหากินมาเยอะแล้ว ทีมงานแล้วก็ต่อยอดแล้วก็ดัดแปลงมาหลาย หลายที่แล้วทั่วประเทศเหมือนกัน <laughs> แล้วเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่เพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านอื่นต่อไปด้วยเผื่อสวยงามยังไง อาจจะได้ดูเป็นแนวทางกัน แต่หลังคา ไอแผ่นเรียบตัวนี้พอใส่ไปแล้วมันดูแบบ ดูขึ้นนะดูขึ้น ฮะเราใช้สี น้ำตาลเข้มนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้น สำหรับ ทีมงานที่กำลังเดินทางมาสัมมนาสดเจอกันพรุ่งนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเมื่อกี้ก็เห็นทีมงานมาชะลอแล้วก็มองเอ้ยโอเคตรงนี้แหละ นะครับตรงนี้แหละที่เราจะเจอกันพรุ่งนี้ตรงนี้แหละที่เราจะมาเรียนกับโค้ชเดี่ยวพรุ่งนี้ ทีมงานเราก็มาถึงแล้วถ้าเขาเดินทางไกลๆเขาจะมาเย็นวันศุกร์ แล้วก็ นอนคืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์2 คืนแต่ถ้ามาใกล้ๆเขาก็จะนอนคืนวันเสาร์คืนเดียว เรามีที่พักแนะนำให้สะอาดปลอดภัย นะครับน่าอยู่แน่นอน เราจะให้ทุกๆคนที่มีโอกาสได้มาเจอกันมาสัมมนาสดได้เห็นน่านน้ำที่ผมจับจองและบอกทุกข้อมูลทุกความลับบอกว่าเลยนะบอกทุกข้อมูลทุกความลับเจอกันในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกๆคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับท่านใดที่กำลังเดินทางอยู่นะครับและขอให้ทีมงาน FC ลูกศิษย์ที่น่ารักของเราทุกๆคนทั่วประเทศมีความสุขและรู้เข้าใจตัวเองดีที่สุดนะ ให้รู้ตัวเองว่าเราสะดวกแบบไหนเราไหวแบบไหนเราจะเดินทางในรูปแบบไหนยังไงแล้วค่อยๆทำจากสิ่งที่เรามี อย่าเกินตัวมากๆอย่าเป็นหนี้นอกระบบเป็นอันขาดอย่าไปหลงเชื่อใครกันแล้วแต่ โอเคนะครับมีอะไรปรึกษาหารือกันผมโค้ชเดี่ยว 093 329 6737 หรือ ID Line EJHome 909 อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับคุณนัทฝากแชร์ด้วยนะครับ